Skibidi Toilet ตายไปซะ ฉันคือ ที วี Man และก็นี่คือตอนจบของซีรีส์นี้แล้ว เพราะว่าคนดูน้อยไงก็เลยสร้างตอนจบซะเลย
Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop yes yes Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop dop yes.
Skibidi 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 นี่แหละต่อไปซะ Skibidi Toilet สวัสดี ผมชื่อ The Speaker Man คุณคงจะเป็น Brown Cameraman สินะ รู้ได้ไง เพราะว่าผมดูข้อมูลคุณมานาน คุณตกหลุมรัก ที วี Woman สินะ <laughs> เรื่องตลกงั้นเหรอ อ่ะดูตลกเหรอ เออ คุณทำอะไรครับ ใจเย็นครับ ใจเย็น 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 ไม่อยู่โรงเรียนแล้ว เอ๊ะไอ้นั่นมันคนทรยศพวกเราจากการแกตายนะไอ้คนทรยศที่แกเป็นใคร ฉันคือลูกตุ่มแมน ลูกตุ่มแมนเหรอ เหมือน Speaker Man เปล่า ไม่เหมือนกันเว้ย นี่แน่ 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 <laughs> ลูกตุ่มแมน เอ้ย อ้าวขนาดลูกขนาดลูกตุ่มแมนก็ยังสู้ไอ้นี่ไม่ได้เลยเหรอ สู้พี่น้ำตาลไม่ได้ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห พี่น้ำตาลโหดเกิน พี่น้ำตาลโหดเกิน ฉันคือกิส Skibidi Toilet ฉันจะฆ่าแก นี่แน่โอ้โอ้ อ๋อ อ๋อ ตาย เออกิส Skibidi Toilet กิสกิสฉันคือเอสโต Toilet และฉันก็จะฆ่าแกด้วย มาสิเอสโต นี่ ฮ่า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 ชนะแล้ว ชนะแล้ว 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 ฉันคือแคทเทลนี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันกลับมาแก้แค้นแกแล้วจีเหลี่ยม
Bo skibidi dop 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 yes yes skibidi dop dop yes yes.
เข้า มาดิ ผมพร้อมแล้ว เราจะ ลงนรกทั้งคู่ หมายความว่ายังไงว่าจะลงนรกทั้งคู่ นี่ไง อันนี้ไงเย่นั่นไงเราจะใช้นิวเคลียร์ฆ่าฉันเหรอ ลงนรกกับฉันเถอะนะ ไม่ตูได้ข่าวว่าลุงจีเหลี่ยมกับ Titan Cameraman ตายแล้ว ไม่เป็นไรพี่เราก็ยังมีไททันอีกตัว นี่ไง We will want you แม่ชายอายุอายุเวน เดนี่ตัวอะไร
I'm your back no I show bin A V B din off you I R.
ไททัน ส ปิกแมนไม่ รู้จักเหรอ ไม่รู้จัก เออ ช่างมันเถอะ ไททัน สปิกแมนมาแล้วฮ่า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  นั่นไงปีศาจไปแล้ว แต่สปิกแมนสู้เอง ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่นะสปิกแมน เอ๊ะ ตายเอง อ๋อฉันคือแอสโตรทอยเลต ส่วนแกแอบลาวคาเมราแมนพระเอกของเรื่องนี้สินะ ใช่แล้ว นี่แน่ แต่ทำไมแกถึงต้องปรากฏตัวมาในตอนจบแล้วเนี่ย เขาให้ฉันปรากฏตัวในตอนจบก็คือ เขาก็จะไม่ให้ตอนนี้เป็นตอนจบแหละ แต่ด้วยความที่ไม่มีคนดูเขาก็เลยให้ตอนจบ โอเค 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 บทต่อ นี่นะแกเออ ตาย ฮ่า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 โอ้ทำดีมากนาย แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ดังนะ อะไรเหรอ ฉันก็คือนายน่ะ คือพระเอกแต่ว่าตอนนี้นายก็ต้องมาเป็นตัวละครสำคัญที่อยู่ในตอนนี้เพราะนายเป็นตัวเอกของตอนนี้แล้ว แต่ตอนนี้ฉันก็ตั้งใจทำให้มันยาวขึ้น จริงเหรอ ใช่ แม้จะไม่มีคนดูแต่ว่าฉันก็พร้อมแหละไปะมาเริ่มบทขอบอกเลยนะนึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันซะอีก ที่แท้พวกแกก็ต้องการของโลกเลยเนี่ย ใช่ ต้องการของโลกฮ่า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 นี่นะนี่แน่แอะเพื่อนฉันแกฆ่าเพื่อนฉันแกตายแน่ตายก็ตายไปสิเออเออมาเลยกระสุนหมดนี่แน่นี่แน่เออเออเออนี่อือหือแกแกตัวซ้ายอึบอึบไม่นะกระสุนหมดอีกแล้วไอ้เออเออนอนแล้วฉันนอนแล้วนี่ยิงนี่แน่ยิงเออตายฉันยังรอดอยู่ฉันยังรอดอยู่ฉันยังรอดอยู่ฉันคือ Skibidi Toilet ตอนนี้ Skibidi Toilet ของฉันเหลือแค่นี้แล้วแกตายแน่นี่แน่ฮ่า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 แกน่าเป็น ได้แอขี้แพ้แกน่าเป็นได้แค่ไอ้ขี้แพ้
What the แกน่าคือไอ้ขี้แพ้แกน่า มึงก็แค่ไอ้ขี้แพ้ก็แค่ขี้
ไม่ ทำไมร้องทำไมขี้แพ้เนี่ย ก็นายเนี่ยทุกๆจักรวาลเนี่ยจะเป็นแค่ตัวร้ายบางก็เป็นพระเอก
ไอ้ ขี้แพ้ขี้แพ้ แกน่าเป็นได้ไอ้ขี้แพ้
แต่ในจักรวาลศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือจักรวาลหลัก
แกน่าเป็นได้แค่นาวเก
นายนั้น ไม่สามารถเป็นพระเอกได้เพราะฉะนั้นแล้วนายคือไอ้ขี้แพ้
แกน่ะมันเป็นไอ้แค่ขี้แพ้ แกเป็นไอ้ขี้แพ้
ขี้แพ
แกไอ้ขี้แพ้
้เออ
แกไอ้ขี้แพ้แกไอ้ขี้แพ
ฉัน นี่แหละแกโอ้โหดูนั่นดิมีมนุษย์ยังเหลือรอดอยู่บาว
้
Cameraman เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองเออเอาจอนนี่ฉันจะช่วยพวกนายเองฉันจะช่วยเองนะไม่มีใครช่วยเขาได้นอกจากตัวเขาเองนี่แกคือตัวใหม่สินะใช่นี่นี่นะโอ้โหแหลมคมสินะนี่แหละจกตาซะจอนนี่เออนายท่านช่วยผมด้วยนายท่านช่วยด้วยฉันไม่ช่วยแล้วนี่แกคือนายท่านของมันเหรอใช่นี่แหละไม่นะขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้ขี้แพ้แกเป็นได้แค่ไอ้ขี้แพ้แกน่ะเป็นได้แค่ไอ้ขี้แพ้
Not that killer water machine
แน่นอนไอ้ขี้แพ้
he would kill
แกเป็นได้ไอ้ขี้แพ
sorrow. The time alive out.
้ แกเป็นได้ไอ้ขี้แพ้
I just did the time let's go.
น่ะไอ้ขี้แพ้
This war about how he gonna work we
แกไอ้ขี้แพ้ ฉันรู้ นี่คือฉันจะปิดชีพตัวเองเพื่อสละชีวิต
it's sunny yeah it's sunny yeah
ไม่นะอยากตายนะ นาย
it's sunny yeah.
ไม่นะฉันเหลือเลือดอีกไม่มากแล้วฉันจะตายแล้ว
It's a bum, it's a girl, fight the soul, it's Goodbye นะ
ฉันจะตายแล้ว ไม่ไม่
ลาก่อนดาวคาเมล่าแมนเราจะคิดถึงนายตลอดไปนะบาวคาเมล่าแมน
ปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยเขาไปเถอะเพื่อน เอาพี่คัตเทล
It's fun as a girl not to say not to say not to say
นี่ พี่มาได้ไงเนี่ย กดฉันน่ะจะมาบอกนายว่าให้ปล่อยเขาไปเถอะ
เออลาก่อนนะ
คนนั่นคือความหวังเดียวเขาจะเป็นฮีโร่
อุสนีเยอุสอุสนีเย
ลาก่อนนะ
เบ
ไอไอคีแพ
อุสนีเย
ไอไอคีแพ
เบ อุสนีเยอุสนีเย
หลังเหตุการณ์นั้นพวก Skibidi Toilet ก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นมนุษย์อีกครั้ง
Nesta
พวกมันเศร้า
Nesta gonna to cat to say what
มากและสำนึกผิด พวกมันได้จัด งาน
not to say what to say what to say my
ศพให้กับบราวน์ Cameraman ในฐานะผู้เสียสละ ส่วนพวก Cameraman ก็กลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้ง
เบอร์
จริงๆ พวก Cameraman เคยเป็นมนุษย์มาก่อน ส่วนจอนนี่ก็ก็ได้ยังไม่ก็ยังไม่ตาย แถมจอนนี่ก็กลับไปเป็นมนุษย์เพราะว่าเขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อน เรารักนายนะเพื่อน เออ เรารักนายนะ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นพลายซอยแกเป็นใครเนี่ย เรา Cameraman นายนี่แกเป็นมนุษย์แล้วเหรอ ใช่เป็นมนุษย์แล้ว โอ้โห จุดหักมุมสุดๆเลย คิดถึงนายนะเพื่อน คิดถึงนายนะ คิดถึงนาย ฉันคิดถึงนายนะหวัดดี เธอเป็นใครอ่ะ ฉันก็คือ ที วี Woman ไงล่ะ โอ้ ไง หลังจากนั้น เมืองเมรอนก็กลับมาสงบศึกอีกครั้ง ทุกคนมีชีวิตชีวา และทุกอย่างก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดกาล จบบริบูรณ์